สวัสดีครับทุกคน พบกับช่อง New Jack Channel เช่นเคยนะครับ มื้อนี้เฮาก็สิมาในฟีลของการชมธรรมชาติบรรยากาศของทุ่งนาในยามเช้านะครับ นี่ก็เป็นทุ่งนาในชนบทนะครับ โอ้ย แบบโดนแล้วที่บ่ได้มาสัมผัสบรรยากาศอีหยังที่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ สมัยเป็นเด็กน้อยนี่มักมาเล่นหม่องนี้ เบิ่ง มันสดชื่นอีหลีเด้นี่ ช่วงเช้าๆ แบบบ่ทันได้สวยปานใดนะครับ จะพาทุกคนมาชมความงาม บรรยากาศมันสดชื่นนะ มื้อนี้ผมก็ว่าจะไปวิ่งออกกำลังกายนะครับ แต่ว่าก็เลยลัดทุ่งมาเพราะว่าย้านหมากัด เบิ่งนั่นน่ะ น้ำเจิ่งนองหลังจากฝนตกนะครับ ในตอนเมื่อคืน ก็ว่าสิไปเก็บดอกแคเด้อ จักสิมีบ่มี ก็ขออนุญาตลัดท่งลัดท่าไปจั่งซี้เด้อครับ แต่กี้เป็นเด็กน้อยก็สิชอบมาเก็บดอกแคแบบไปขายเนาะ มัดละบาท มัดละหยังจั่งซี้ เป็นแคนานะครับ ดอกขาวๆ แต่ว่าบ่รู้ว่ามื้อนี้สิได้บ่นะครับ ก็สิมี ยามเช้าก็สิมีงัวมีเงอหยังจั่งซี้ล่ะ มื้อนี้เป็นฟีลแบบอยากมาสูดอากาศอันบริสุทธิ์ แต่เก่านี่สิตื่นสวยเด้อ เพราะช่วงนี้ก็เป็นบ่ได้ไปทำงานเนาะ หยุด เป็นวันหยุดวันหยังจั่งซี้นะครับ ก็สิแบบตื่นสวยตื่นหยัง มื้อนี้ก็ โอ้ อยากจะมาชมธรรมชาติ อยากจะมาชมอะไรที่มันสดชื่นนะครับ ก็เลยแบบลัดท่งลัดท่ามา แต่ว่าที่จริงแล้วอยากไปวิ่งเด้อ แต่ว่าย้านหมากัดก็เลยลัดมาทางท่ง เพราะว่ามอเตอร์ไซค์บ่มีเด้อ มอเตอร์ไซค์โซ่ขาดนะครับ ให้เบิ่งน้องควายเด้อครับ น้องควายกำลังนอนอยู่นะ หวังว่าน้องจะไม่วิ่งไล่เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีน้องควายนะ <laughs> สวัสดีน้องควาย โอ้ มันแบบสดชื่นอยู่เด้พี่น้อง บรรยากาศนี่นะ นอนเคี้ยวเอื้องไป นี่บรรยากาศท้องทุ่งนะครับ หลายปีแล้วเด้บ่ได้มาย่างจั่งซี้ ตอนเป็นเด็กน้อยนี่ก็สิมาย่างแล้วก็เล่นตามภาษาเด็กน้อยเนาะ แต่ก็จะบ่ได้มาเช้าขนาดนี้เด้ ตอนเป็นเด็กน้อยนะ ตอนแลงก็สิมาหาเก็บอันหยังก็คือ มาจับจิ้งหรีด มาคุบจิ้งหรีดยามมื้อแลง แล้วก็ช่วงหลังฝนตกช่วงบ่ายๆ ตะกี้นะครับ ก็สิมาเก็บจีซอนสอนฮวกอิหยังตามภาษาธรรมชาติ เดี๋ยวจะเดินลัดเลาะขึ้นไปบนถนน แต่หาก่อนนะ ตะกี้นี่คนเฮาเป็นอยู่นำตามธรรมชาตินะครับเนาะ มีเงิน 5 บาทนี่ก็อยู่ได้เบิดมื้อ ชีวิตมันบ่ได้ใช้เงินกะด้อเนาะ ตะกี้แหม อยากเล่นอยากอิหยังก็ลงท่งลงท่าตามประสาแบบ อยากมีเงินก็ไปหาเก็บบักขาม เก็บบักม่วง เก็บดอกแค หากะปู หาอิหยังจั่งซี้นะครับเนาะ แบบตามธรรมชาติอีสานบ้านเฮาเนาะ ผมก็สิฟูจักหน่อยเด้อ เพราะว่าตื่นนอนมาก็มาเลย ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็มาเลย บ่ได้แต่งโตแต่งหยัง บ่น่าสิมีดอกแคนะ แต่เก่าต้นมันอยู่ไสน้อนี่ดอกแค แต่เก่าสิอยู่กลางท่งพู้นแหล้ว จำบ่ได้เด้ ไปเก็บทางใดบุ บ่ย้านหยังดอก ย่างมาสิย้านแต่งูหั้นล่ะ นี่บรรยากาศของกกไม้กกไม้ ด้านหลังนี่ก็สวยงามอยู่เด้พี่น้อง โอ้ ตะกี้ก็นึกถึงตอนไปหาเอานก ไปหาจับนก นกเอี้ยงแหม ไปหาจับนกเอี้ยงเนาะ ตามประสาเด็กน้อยเนาะ หรือตอนแบบช่วงหน้าร้อนวันหยุดอิหยังซี้ เด็กน้อยสิจับกลุ่มกันเด้ครับ ตอนอยู่ ป.5 ป.6 สิจับกลุ่มกันแล้วก็แบบลอยไปเล่นน้ำอยู่หลุม ไผก็บ่รู้เด้ เล่นน้ำเนาะ ไคแต่บ่จมน้ำ เป็นอิหยังที่บ่ควรเอาเป็นแบบอย่างนะครับ วันเวลาที่มันผ่านไปเฮ็ดให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ด้วยวัยวุฒิและก็คุณวุฒิต่างๆ นะครับ การที่หลงลืม ที่จะกลับมาจุดเริ่มต้นมันก็ยากอยู่เด้ เพราะว่าเราก็เดินหน้าไปเรื่อยๆ เนาะ ก้มหน้าก้มตาทำมาหากินจั่งซี้เนาะ แต่ตอนเป็นเด็กน้อยมันช่วงเวลาจุดเริ่มต้นแห่งความฝันนะครับ หลายๆ อย่างเฮ็ดให้เด็กน้อยคนหนึ่งอาจจะมีความฝันหลายๆ อย่างเลยในหัว เป็น 10 อย่าง 100 อย่าง ฝันนั่นฝันนี่ อยากมีเงิน อยากมีทอง อยากร่ำรวย อยากเป็นอาชีพนั่นอาชีพนี่ หรือจินตนาการตามภาษาเด็กน้อยนะครับ แต่ความสุขตอนเป็นเด็กน้อยมันหาง่ายมากเลย เพียงแค่เราลืมตา แล้วก็เดินออกไปข้างนอก ไปทุ่งนาไปหยังจั่งซี้ นั่นคือความสุขแล้ว แต่ซุมื้อนี้ คนเราต้องการความสุขนี่ต้องมีหลายอย่างมากเลยนะครับ บ่ว่าสิเป็นเงินทอง การเป็นที่ยอมรับของสังคม การที่มีเงินจำนวนมาก มีบ้านหลังโต มีงานการที่ดีทำ หรือว่าอะไรหลายๆ อย่างที่เป็นองค์ประกอบภายนอกนะครับ ที่แตกต่างจากวัยเด็กเนาะ วัยเด็กมีแค่ความฝันจินตนาการเนาะ ของเด็กหนึ่งคน แค่นั้นก็มีความสุขแล้ว แต่พอโตขึ้นต้องมีปัจจัยภายนอกหลายๆ อย่างนะครับ โอ้โห ผมยังไม่เจอถนนเลย ตอนนี้เจอผักกะเดา เหมือนองุ่นดองมากเลย จะพาไปดู หวังว่าแดดจะไม่ไหม้หน้าผมก่อนเนาะ นี่พี่น้อง หมากอีหยังบ่นี่ หมากผักกะเดาเด้นี่ แม่นบ่ นี่ครับ หมากอันนี้ เหมือนองุ่นเลย เหมือนองุ่นดองเลย นี่ครับ ดังนั้นชีวิตในวัยเด็กก็สิออกแนวเพ้อฝันนะครับ ของผมเองเนาะ ประสบการณ์เองเนาะ แค่แบบได้จินตนาการนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่ก้าวผ่านสิเป็นวัยรุ่นเนาะ ตอนอายุจะ 12 14 ปี ตอนนั้นนะก็แค่ได้นอนหลับแล้วก็ได้จินตนาการว่า เออ ชีวิตหลังจากนี้มันสิดีเด้ มันสิมีนั่นมีนี่เข้ามา เฮาจะเริ่มเติบโตเป็นวัยรุ่น เป็นอิหยังจั่งซี้แม่นบ่ครับ จะมีบ้านหลังโต มีเงินมีทอง มีอาชีพอิหยังที่ดีๆ จั่งซี้นะ นู่นนี่นั่นเนาะ แล้วก็ดูละครเยอะนำนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วอาจจะบ่ได้ขนาดนั้น แต่มันก็บ่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าอาจจะบ่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนที่เราคิด แต่จริงๆ แล้วผมคิดว่าความสุขมันอยู่ที่วิธีการคิดของเรานะครับ เราคิดว่ามันมีความสุข มันก็มี แต่ไม่ใช่การหลอกตัวเองนะ เพราะว่าที่สุดหรือว่าแม็กซิมัมความสุขของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนคือมีนู่นมีนี่มีนั่น อ่ะ ครบสามอันแล้ว ครบสี่อันแล้ว ก็คือมีความสุขได้นะครับ แต่สำหรับผมก็ความสุขมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากกับตัวผมเอง บางทีเราเจอปัญหาในชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่ง เพียงแค่เรามีความสุขให้ได้ ก็พอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีอะไรหลาย ๆ อย่างให้ครบเป็นร้อยเป็นพันก็ได้ ขอแค่มีความสุขสักอย่างเดียวก็น่าจะเกินพอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหาทางที่จะเดินไปถนนนั้นให้ได้นะ ดูสิทุกคน กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาเลย จริง ๆ แล้วก็อันนี้เป็นช่องสำรองนะครับ จริง ๆ ผมจะมีช่องหลักที่ผมทำ ช่องหลักช่องนั้นจะเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับเล่าเรื่องเล่านิทานอีหยังจั่งซี้นะครับ มันเป็นช่องที่สามารถสร้างเงินได้ แต่ช่องนี้ทำเพื่อตอบสนองตัวเองทั้งนั้นนะครับ ทำเพื่อที่อยากจะมีไลฟ์สไตล์ เราแค่อยากจะสร้างตัวตนในโซเชียลเนาะ ใน YouTube ใช่ไหมครับ ก็สร้างตัวตนคือเอาหน้าออกกล้องเด้ แต่อีกช่องหนึ่งนี่ไม่ได้เอาหน้าออกกล้องนะครับ แต่มันก็สามารถสร้างเงินได้เล็กๆ น้อยๆ เนาะ ถือว่าเป็นค่ากาแฟก็แล้วกันนะครับ ส่วนช่องนี้ก็เฮ็ดเพื่อเจ้าของเลย เพราะว่าเฮาก็อยากจะแบบมีมุมที่ว่าไม่จำเป็นต้องทำเพื่อเงินเนาะ เราแค่อยากจะมีช่องทางหนึ่งที่ได้มาคุยนะครับ มาคุยมาพูดคุยในโซเชียลเนาะบ้างเนาะ โอ้โห ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำมากเลยพี่น้อง ผมเป็นคนที่ชอบบรรยากาศทุ่งนาหน้าฝนมากๆ เลยเด้ แบบปลายร้อนสิเข้าฝนจั่งซี้ มันฟินอะ มันเบิ่งเนี่ย เห็นบ่นี่ มีต้นผักกระเสก มีอิหยังจั่งซี้ มีนกอะไรไม่รู้ตัวสีเทาๆ นี่บินอยู่นั่น เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เพราะว่าหาต้นดอกแคบ่เจอ เดี๋ยวว่าจะไปไลฟ์สดก่อนครับ สวัสดีครับ